ต่อไปนะครับท่าน Sasinan ธรรมนิธินันท์ครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 11 เขตสายไหมพรรคประชาชนค่ะวันนี้ก็จะมาอภิปรายรายงานนะคะผลการพิจารณาการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการที่ท่านประธานกายของเรานะคะได้มาเสนอในวันนี้นะคะก็รายงานดีมากๆค่ะครบถ้วนทุกประการค่ะอาจจะมีข้อเสนอประมาณอยู่ประมาณ 1-2 ประเด็นเป็นปัญหาที่ดิฉันเองก็ได้เจอในพื้นที่เขตสายไหมเช่นเดียวกันค่ะอย่างที่บอกว่าเขตสายไหมเป็นอีกเขตหนึ่งที่มีประชากรนะคะเป็นอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครและประชากรที่ลงไปแล้วเนี่ยเจอปัญหาหลายครั้งก็คือในส่วนของกลุ่มของคนพิการที่มีปัญหาทับซ้อนกันหลายระดับมากๆค่ะประเด็นแรกอยู่ที่ในเรื่องของบ้านพักของคนพิการในพื้นที่สายไหมโดยเฉพาะในชุมชนแออัดค่ะที่ทำให้การเคลื่อนไหวหรือการเข้าถึงการเข้าออกบ้านเนี่ยทำได้ลำบากมากๆนะคะตอนที่ลงพื้นที่เนี่ยก็ได้เจอว่าอ๋อมันมีปัญหาแบบนี้เราก็ไปเปิดดูว่ามันมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรเลยหรือว่ามันมีเงินเรื่องของเงินการปรับปรุงบ้านต่างๆซึ่งพอมีการไปประสานงานแล้วเนี่ยก็พบว่าเงินปรับปรุงบ้านเนี่ยมันมีโควต้าในแต่ละปีที่มันน้อยมากๆงบประมาณไม่เพียงพอนะคะต่อการที่จะช่วยเหลือคนพิการที่ประสบปัญหาจริงๆในพื้นที่ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ฝากเอาไว้ค่ะประเด็นที่2เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันค่ะเป็นประเด็นที่เจอ กับตัวเองตอนที่ลงพื้นที่เช่นเดียวกันก็คือกรณีของบัตรคนพิการหมดอายุค่ะ อันนี้ก็แบบสงสัยเหมือนกันว่ามันหมดอายุได้จริงๆหรอต้องมีการต่อบัตรคนพิการด้วยทุกครั้งซึ่งปัญหาที่เจอคือว่าพอบัตรหมดอายุเนี่ยส่วนใหญ่คนพิการก็จะอยู่กัน แบบว่ามีคนพิการ1คนอยู่กับคนที่ดูแล1คนซึ่งคนที่ดูแลส่วนใหญ่เป็นยังไงคะเป็นผู้สูงอายุหรือบางทีเนี่ยคนที่ดูแลเนี่ยก็เดินทางไม่ได้สะดวกเหมือนกันหรือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคนพิการ2คนดูแลกันเองก็มีค่ะผลก็คือว่าพอบัตรหมดอายุเนี่ยก็ทำให้ไม่ได้รับนะคะเบี้ยคนพิการทีนี้พอจะต่อบัตรคนพิการก็ต้องอะไรนำบัตรประชาชนไปทำเรื่องต่อใช่ไหมคะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าบัตรประชาชนหมดอายุอีกค่ะที่เจอ กลายเป็นว่านะคะไม่สามารถที่จะทำบัตรได้ต้องไปทำบัตรประชาชนก่อนสุดท้ายก็เลยต้องมีการติดต่อไปหลายที่มากนะคะตอนแรกก็ติดต่อว่าจะมีรถโมบายมาทำให้ถึงบ้านซึ่งตอนติดต่อไปครั้งแรกให้ทีมงานติดต่อเนี่ยเขาก็บอกว่ามันต้องรอคิวรถโมบายด้วยนะคะถามว่าคิวจะได้เมื่อไหร่เขาบอกโอ้ยาวมากต้องใช้เวลาสุดท้ายพอมีการพูดในสภาไปนะคะก็ต้องขอบคุณสภาแห่งนี้ด้วยนะคะว่ามีปัญหาแบบนี้รถโมบายก็มาถึงภายในเวลาแค่ไม่กี่วันได้เหมือนกันนะคะโดยที่แบบมาจัดการเรื่องของบัตรคนพิการให้แล้วก็เจอปัญหาแบบเดียวกันนี้ หลายครั้งไม่ใช่ครั้งแรกไปชุมชนที่2 3 4 ก็ยังเจอปัญหาเรื่องบัตรคนพิการหมดอายุเหมือนกันอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าเป็นปัญหามากๆว่าคนพิการจริงๆก็เข้าใจว่า ตัว เจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยอาจจะต้องการว่าบางทีคนพิการอาจจะมีการเปลี่ยนได้ใช่ไหมคะอาจจะมีการเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะบางอย่างมันอาจจะแบบหายไปอะไรได้แต่มันจะมีคนพิการบางกลุ่มที่มันแบบพิการแล้วไม่สามารถที่จะหายได้อยู่แล้วอะค่ะกรณีนี้อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษไหมว่าบัตรคนพิการเนี่ยไม่ต้องหมดอายุก็ได้หนึ่งคือเขาจะได้ไม่ต้องมาขาดปฏิปต่อในเรื่องของเบี้ยคนพิการที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ด้วยค่ะซึ่งเบี้ยก็น้อยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้รับเพราะว่าบัตรหมดอายุก็จะมีปัญหาอีกเหมือนกันในอนาคตค่ะก็อยากฝากไว้ประมาณ2ประเด็นค่ะเรื่องเกี่ยวกับเงินซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านกับเรื่องของบัตรคนพิการหมดอายุค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณมากครับ